ติ๊กตอก งานในหน้าที่ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพผมคืออดีตเลขานุการอนุกรรมาธิการป้องกันปราบปรามฟอกเงินรวบรวม เรียบเรียงไว้หมดแล้ว ของสภาผู้แทนราษฎร บางคนบอกเอ้า มึงเป็นสสจังหวัดไหนวะไหนไหมมัน มันคิดจะโง่อะไรมันก็เริ่มถาม กำนันนกโกถึกโกธร รวมถึง ปลัดเทศบาลนครหาดใหญ่ แม้แต่ปลัดกทม ผู้ว่ากทม ที่ผ่านๆมา ล้วนแต่จะต้องยึดทรัพย์ติดคุกทั้งนั้น เพราะมันโกงกันแหละครับท่านที่เคารพ นี่บันทึกเรามีหมดนี่ผมลักมานะ ในสภามันบอกขอเก็บขอเก็บ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเปิดเผยความลับของทางราชการเห็นไหมมันอุบาทนะ ไหนว่าจะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมบายหมายให้เกียรติธำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา <laughs> อุทิศชูช่วยลูกป๋าเนี่ย คนปากใต้บ้านผมผมบอกแล้วมันตรงแบบกล้วย <laughs> พอมันจะเสียประโยชน์แล้วแหมมันจะตรงเละเลย พอมันได้ประโยชน์แล้วมันงอ ลูกป๋าเยอะไปหมด ยิงกระบาลเพื่อนร่วมชั้นนายกเทศมนตรีเมือง สงขลา นายอุทิศชูช่วยก็ทำแบบสจกอฟเนี่ยสั่งไปยิงแม่งเลยอยากไม่ให้พื้นที่ทำกระเช้า วิ่งกันจนเกือบหลุดนะศาลฎีกาลงโทษหนัก ไอ้รัฐมนตรีนิพนธ์บุญญามณีที่ไปประจบสพลไอ้โกถือไก่มามันบอกว่าติดคุกเก้าปีผมเห็นมันก็เที่ยวเดินอยู่นะ ไม่เห็นเข้าคุกสักทีพอๆกับผู้ว่าราชการจังหวัดอีกหลายคนนะ บอกว่าคุกคุกคุกรวมทั้งนายชาญพวงเพชรด้วย กำนันตุ้ยมีอ่ะไปหาเสียงเขตแปดอ่ะ บอกว่าคุกคุกคุก มันเป็นคุกกี้อ่ะดิ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพพรรคกล้าทำชั่ว <laughs> เอกราชช่างเหลา โกงเงินสหกรณ์เป็นพันล้านนะเรียกคืนตั้งหลายร้อยล้านนะศาลสั่งจำคุกแล้วมันยังจะย้ายพรรคได้อีก คนดีสีประเทศเช่นจรัญภักดีธนากุลเจิมศักดิ์ปิ่นทองเรื่องพวกนี้มันไม่พูด น้ำมันเถื่อนปากใต้สอบสวนกลางยัดเต็มพุงมาตลอดแหละพลตำรวจตรีบุญสืบไพรเถื่อนบอกว่านิดหน่อยร้อยล้านเท่านั้น หาดใหญ่เป็นแหล่งซ่องสุมและสินค้าเถื่อนนะ ค้ามนุษย์แม่ทัพภาคที่สี่ส่วนหน้าแล้วไง มันไม่ไปถึงไหนหรอกคัดเอาไว้เอาไว้ตายไปเลยมนัสคงเป็น พอปลัดแรมโบ้มันบอกไปอยู่ไกลๆอย่ามายุ่งกับกู <laughs> จะมาเป็นผู้บังคับบัญชากำนันนกไม่ได้กำนันนกอยู่ไหนเราก็ไม่รู้อาจจะชั้นสิบห้าชั้นสิบหกโรงพยาบาล ความชั่วร้ายมันเกิดขึ้นกับเพราะว่าระบบราชการทหารที่มันไดมันเพราะอ